สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัทเมืองทองเอสเตทจำกัดขอนำเสนอโครงการใหม่โกดังให้เช่า คลองสี่ คลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ ตัวโกดังตั้งอยู่ในซอยคลองสี่ตะวันออก ยี่สิบหก สามารถเดินทางจากเส้นคลองหลวงเข้าสู่ถนนพหลโยธิน ถนนกาญจนาภิเษก ถนนรังสิตนครนายก หรือธัญบุรี ตั้งอยู่ไม่ไกลจากตลาดไท ตลาดไอยรา แหล่งค้าส่งขนาดใหญ่ของจังหวัดปทุมธานีนะคะ ด้านหลังซอยติดกับมอเตอร์เวย์บางปะอิน บางนา สามารถเดินทางเชื่อมต่อไปสนามบินสุวรรณภูมิได้สะดวกค่ะ ภายในโกดังเป็นโกดังสูงโปร่งประมาณ เจ็ดจุดห้า เมตรจากพื้น อากาศถ่ายเทได้สะดวก มีขนาด สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตร และ สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรค่ะ ภายในโครงการมีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะคะ ไฟฟ้า สาม เฟส มีกล้องวงจรปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ตัวประตูสูง สี่จุดห้า เมตรจากพื้น รถบรรทุกขนาดใหญ่สามารถขับเข้าได้สะดวกค่ะ